แพทวงเคลียร์ท้องแล้วจ้า ว่าที่คุณแม่อวดโมเมนต์หวาน สามีจูบเบาๆ ส่งรักให้กับลูก หลังนักร้องสาวเสียงดีแพทวงเคลียร์ได้เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี โดยล่าสุดค่ะ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก และตอนนี้อายุครรภ์ สิบสาม สัปดาห์แล้ว โดยแพทได้โพสต์ภาพคุณสามีกำลังจุ๊บไปบริเวณหน้าท้องของเจ้าตัว และภาพอัลตราซาวด์เผยให้เห็นเบบีในครรภ์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า จากสองเราเป็นสามเราแล้วนะ ทั้งนี้แพทได้เคยให้สัมภาษณ์ว่าตั้งแต่มีแฟนคนนี้ทำให้เปลี่ยนความคิดอยากจะมีลูก และได้ไปตรวจสุขภาพเพื่อเตรียมความพร้อมด้วย ทั้งยังมองว่าไม่ว่าลูกจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้หมด แล้วแต่ฟ้าจะประทานให้ เพราะเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่รู้ดีกว่าเรา ท่ามกลางคนบันเทิงรวมไปถึงแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างเนืองแน่น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ